Aïe, ça pique.
โอ้สวยมาก เยอะมาก พี่ก็บอกเยอะมาก เรามาเก็บชองแทนกันนะวันนี้ สวย เห็นไหม โอ้โห
Piqué là-dedans. Ah, il y en a plein, hein, fais attention.
เขาพูดภาษาฝรั่งเศสกันนะคะ ภาษาฝรั่งเศสนะคะ
Tu les prends?
อุ้ย มีต้นหนามอ่ะ เก็บยาก โอ้ ดูสิ พี่เขาดีใจใหญ่เลย โอ้โห ดูพี่น้องจ๋า เยอะมากเลย เห็ดอันเนี้ย เนี่ยเขาเรียกชองแทนนะ ภาษาฝรั่งเศส แต่ว่าภาษา YouTube ประเทศอื่นเขาเรียกอย่างอื่น ชื่อไม่เหมือนกันนะคะ แต่เห็ดตัวเดียวกัน นี่ สุดท้ายแล้วเนี่ย หิมะจะตกแล้ว
มีด้วยเนี่ยตรง
มีนี่ไงเยอะแยะ มาเก็บสิ โอ้ ดู เยอะมากเลยนะ หาที่ เนี่ยเห็นไหมตามนี้มันก็ยังขึ้นเลย มุดมุด <laughs> โอ้ย มาหาเก็บเห็ด ดีนะแวะมาทางนี้
เคยเฮาบ้าง น่าเจียนลง จัว จะละบุกูเลย
เห็นไหมเยอะมากนู่นขึ้นไปนู่น นี่ ดูพี่เขานั่งเก็บ นั่นนะบนโตพี่ <laughs> บนโต <laughs> เห็นไหมบนโต เก็บ อ้าวตะกร้าเรา เมื่อกี้น่ะ กดวิดีโอถ่ายตั้งขา อย่างดีเลย <laughs> แต่ไม่ได้กดวิดีโอ record โอ้ย
ถ่ายแต่เบา
ตอนนี้เขากำลังเดินกลับบ้านแล้วนะ เนี่ย
C'est le chien qui les pousse, t'as vu?
ก็เดินเป็นแถวเลย
Oh,
โอ้โอ้โล เช่
il a foutu
อ๋อ บ
un coup de pied.
หมาไล่
โลเช่เหรออ๋
Eh.
หมาไล่
อรู้ภาษาด้วยนะ โอ้โห
ตอนนี้มาถึงบ้านแล้วนะคะ นี่เห็ดที่ได้ ดอกสวยๆ เนี่ยในตะกร้า เดี๋ยวจะเทแล้วมาทำความสะอาดแล้วก็จะอบ โอเคค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย